สวัสดีครับ ลองนึกภาพตามกันเล่น ๆ ดูนะครับ แบบว่าภาพที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลย คือจะเป็นยังไงถ้าสปป.ลาวประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยที่เราก็รู้ๆกันอยู่ว่ากำลังเจอความท้าทายเศรษฐกิจเยอะมากเลย ทั้งหนี้สาธารณะที่สูงมากๆ เงินกีบก็อ่อนค่าลงเยอะ แถมยังเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกทะเลเป็น LDC หรือประเทศด้อยพัฒนาอีก จู่ๆเกิดพลิกเลย กลายเป็นประเทศที่รวยที่สุดในโลกไปซะงั้น เวียงจันทน์นี่กลายเป็นศูนย์กลางแบบนิวยอร์กลอนดอนไปเลยเหรอครับ วันนี้เราจะมาลองคุยกันเรื่องแนวคิดที่ค่อนข้างสุดขั้วนิดนึงนะครับ อิงข้อมูลแล้วก็ไอเดียตั้งต้นจากวิดีโอ YouTube ช่องทันกระแส แต่ต้องย้ำกันชัดๆก่อนเลยนะครับว่า อันนี้เป็นการทดลองทางความคิดแบบ what if นะครับ ถ้าหากว่าไม่ใช่การทำนายอะไรเลย แค่ชวนมองลึกลงไปถึงศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็ผลกระทบที่อาจจะตามมาถ้าภาพนี้มันเกิดเป็นจริงขึ้นมา ก่อนจะไปไกลกว่านั้น ขอปูพื้นฐานสถานการณ์ลาวตอนนี้กันสั้นๆ ก่อนละกัน การเมืองก็ยังเป็นระบบพรรคเดียวนะครับพรรคประชาชนปฏิวัติลาว LPRP ส่วนเศรษฐกิจถึงแม้จะปรับมาใช้แนวทางเศรษฐกิจการตลาดแบบสังคมนิยม ตั้งแต่ปี 86 แล้วก็ตาม
ค่ะ ก็พยายามพัฒนามาตลอดนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ยังเจอความท้าทายเชิงโครงสร้างเยอะอยู่ดีทำให้ยังเป็น LDC อยู่ ตัวเลขล่าสุดนี่สิงหา 2024 ก็เงินเฟ้อสูงมากเกือบๆ 26%หนี้สาธารณะก็พุ่งไป100กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP แล้ว 122%ได้
ค่ะ ตัวเลขน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ
ครับ ยังมีปัญหาแรงงานเปราะบางอีก แต่เป้าหมายที่เราคุยกันวันนี้ไม่ใช่แค่มาสรุปสถานการณ์นะ เราจะเจาะลึกกันถึงศักยภาพที่อาจจะซ่อนอยู่ในลาวเอง แล้วก็ปัจจัยเร่งสมมุติที่ถ้าเกิดจริงอาจจะพลิกสถานการณ์ได้แบบก้าวกระโดดเลย แล้วสุดท้ายก็คือผลกระทบต่อโลก ถ้าลาวกลายเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจจริง ๆ เอาละครับ มาเริ่มแกะดูศักยภาพที่ซ่อนอยู่กันก่อนเลย ว่ามีอะไรที่พอจะจับต้องได้บ้าง
ค่ะ ถ้าเราลองมองข้ามปัญหาปัจจุบันไปก่อนนะคะ แล้วดูที่สินทรัพย์พื้นฐานจริง ๆ ของลาวเนี่ย จะเห็นว่าเขาก็มีของดีซ่อนอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน อย่างแรกเลยที่ชัดๆ ที่หลายคนนึกถึงก็คือทรัพยากรธรรมชาติค่ะ ป่าไม้แร่ธาตุต่างๆ นี้อุดมสมบูรณ์มาก แต่ที่น่าจับตาเป็นพิเศษเลยนะคะ แล้วก็มีคนพูดถึงเยอะขึ้นเรื่อยๆ ก็คือทองคำ
ทองคำ
ใช่ค่ะ ทองคำมีการประเมินเบื้องต้นนะคะว่าลาวอาจจะมีแหล่งสำรองอยู่ราวๆ 500 ถึง 1,000 ตัน
โห ไม่น้อยเลยนะครับนั่น
ไม่น้อยเลยค่ะ คิดเป็นมูลค่าปัจจุบันนี้ก็หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะคะ แต่นี่แค่ประเมินเบื้องต้นนะ ถ้ามีการสำรวจเจอเพิ่มอีก แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือถ้ามีการบริหารจัดการที่ดีโปร่งใส อันนี้อาจจะเป็นขุมทรัพย์มหาศาลได้จริง ๆ ค่ะ
ทองคำนี่น่าสนใจมากจริง ๆ ครับ เพราะมันไม่ใช่แค่ทรัพยากรธรรมดา แต่มันโยงกับความมั่งคั่งโดยตรงเลย แล้วนอกจากทองคำล่ะครับ มีอะไรอีกที่พอจะเป็นจุดแข็งได้
อีกเรื่องที่ลาวเขาผลักดันจริงจังเลยก็คือพลังงานน้ำค่ะ ยุทธศาสตร์ชัดเจนมากว่าจะเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชีย
อ๋อ ที่สร้างเขื่อนเยอะๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ สร้างเขื่อนใหญ่ ๆ หลายแห่งเลยเพื่อผลิตไฟฟ้าส่งออกเป็นหลัก อันนี้เป็นจุดแข็งที่ชัดเจนมากๆ แล้วก็ยังมีเรื่องที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อีกนะคะ คือการที่เรามีพรมแดนติดกับ 5 ประเทศเลย ทั้งไทย จีน เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา ตรงนี้มันมีศักยภาพสูงมากที่จะเปลี่ยนจากข้อจำกัดเดิมๆ ของการเป็น landlock คือไม่มีทางออกทะเล
ครับครับ
ให้กลายเป็นจุดแข็ง เป็น land link คือเป็นศูนย์กลางเชื่อมโยงทางบกของภูมิภาคแทนได้เลย
อ๋อ เหมือนเปลี่ยนจุดอ่อนเป็นจุดแข็งจากโดนล้อมกลายเป็นจุดเชื่อมต่อแทน
ใช่เลยค่ะ แนวคิดเป็นแบบนั้นเลย แล้วก็อีกกลไกหนึ่งที่เริ่มเห็นผลอยู่บ้างแล้วเหมือนกันก็คือ เขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือ SEZ อันนี้รัฐบาลลาวเขาใช้เป็นเครื่องมือดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ อย่างเช่น เขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโน ก็มีข้อมูลว่าดึงเม็ดเงินลงทุนได้พันกว่าล้านดอลลาร์นะคะ 1.5 พันล้านได้ แล้วก็สร้างงานได้หลายพันตำแหน่งเลย
ก็ถือว่าเริ่มเห็นผลแล้วสินะครับ ถึงจะยังไม่ทั่วประเทศ
ค่ะ ก็เป็นสัญญาณว่าโมเดลนี้มันเริ่มทำงานได้จริง แม้จะยังอยู่ในวงจำกัดก็ตาม
สรุปก็คือ แม้ตอนนี้จะดูลำบากหน่อย แต่ถ้ามองลึกลงไปจริง ๆ ลาวก็มีทั้งทรัพยากรที่ยังประเมินมูลค่าได้ยากอย่างทองคำมีแหล่งพลังงานที่มีศักยภาพอย่างพลังงานน้ำมีทำเลที่ตั้งเชิงยุทธศาสตร์ แล้วก็มีกลไกดึงดูดการลงทุนที่เริ่มเดินเครื่องแล้ว
ถูกต้องค่ะ เหมือนมีวัตถุดิบดีๆ รออยู่
สินทรัพย์เหล่านี้รอวันปลดล็อกเต็มที่
ใช่ค่ะ แต่คำถามคือ แล้วจะปรุงวัตถุดิบพวกนี้ให้กลายเป็นอาหารจานหรูระดับโลกได้อย่างไร ซึ่งก็นำเราไปสู่ส่วนถัดไป คือ ปัจจัยเร่งสมมุติที่ต้องจะเกิดขึ้นเพื่อให้เรากระโดดข้ามขั้นไปรวยที่สุดในโลกตามโจทย์เรานะคะ
ใช่เลยครับ จากจุดที่เราเห็นกันอยู่ตอนนี้ ไปสู่ภาพที่สุดขั้วแบบนั้น มันต้องมีอะไรมาเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา หรือตัวจุดชนวนบ้างครับ ถึงจะเปลี่ยนได้ขนาดนั้น
ค่ะ ถ้าเราจะจินตนาการให้สุดทางไปเลยนะคะ ในโลกสมมุติแบบนี้ ปัจจัยแรกเลยที่ต้องเกิดขึ้น แล้วก็ต้องต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว คือการที่ลาวกลายเป็นมหาอำนาจด้านพลังงานสะอาดระดับโลกไปเลย
มหาอำนาจ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่แห่งเอเชียแบบเดิมแล้ว แต่ต้องเป็นผู้ผลิตแล้วก็ส่งออกพลังงานน้ำหรืออาจจะรวมพลังงานสะอาดอื่น ๆ ด้วยในสเกลที่ใหญ่ที่สุดของโลกเลย
หมายถึงผลิตได้มหาศาล เสถียรแล้วก็อาจจะราคาถูกด้วย ถ้าทำได้จริงนี่ มันจะเปลี่ยนเกมยังไงครับ
ภาพตามนะคะ ถ้าลาวมีพลังงานสะอาดที่แบบว่าเหลือเฟือ มั่นคง แล้วก็อาจจะมีต้นทุนที่แข่งขันได้มากๆ อันเนี้ยอาจจะกลายเป็นแม่เหล็กชั้นดีเลย ที่จะดึงดูดอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่ใช้พลังงานเยอะๆ อย่างเช่น Data Center ใหญ่ ๆ นะคะ
อ๋อ พวกศูนย์ข้อมูลที่ใช้ไฟเยอะ
ใช่ค่ะ ให้มาตั้งฐานในลาวเลย เพราะพวกเนี้ยเขาให้ความสำคัญกับความมั่นคง แล้วก็ต้นทุนพลังงานมาก ๆ อาจจะคล้ายๆ แนวคิดเรื่อง Direct PPA ที่ TDRI ที่เคยพูดถึงนะคะ ที่บริษัทเทคโนโลยีใหญ่ ๆ ทำสัญญาระยะยาว ซื้อไฟสะอาดตรงจากผู้ผลิตได้เลย มันก็การันตีทั้งปริมาณและราคา
ฟังดูมีพลังมากเลยครับ แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้คงไม่ง่ายแน่ ๆ ทั้งเรื่องเงินลงทุนมหาศาลเลยนะ ทั้งสร้างเขื่อนรุ่นใหม่ โครงข่ายสายส่งอัจฉริยะอีก ไหนจะเรื่องการจัดการผลกระทบสิ่งแวดล้อมชุมชนอีก ซึ่งเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
แน่นอนค่ะ นั่นคือความท้าทายมหาศาลข้อแรกเลย แล้วมันก็เชื่อมโยงกับปัจจัยเร่งสมมุติตัวที่ 2 นะคะ คือการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะทองคำให้เต็มที่แล้วก็ฉลาดที่สุด สมมุติว่ามีการค้นพบแหล่งทองคำใหม่ๆ เพิ่มอีกมหาศาลเลยนะ
ไม่พอ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นมาก ๆ คือ ต้องมีการบริหารจัดการทรัพยากรพวกนี้ให้มีประสิทธิภาพ โปร่งใส แล้วก็ได้มาตรฐานสากลที่เขายอมรับกัน อย่างเช่นได้รับการรับรองตามมาตรฐานของ LBMA หรือ London Bullion Market Association นะครับ
อ๋อ LBMA นี่คือเหมือนตราการันตีคุณภาพความน่าเชื่อถือในตลาดทองคำโลกเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ มันเป็นมาตรฐานที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีสภาพคล่องซื้อขายได้ในราคาตลาดโลก แนวคิดนี้มันเลยไม่ใช่แค่ ขุดทองมาขายเอาเงินเข้าประเทศอย่างเดียวนะฮะ แต่อาจจะไปไกลกว่านั้นอีก เช่น ตั้งธนาคารทองคำแห่งชาติไปเลย พัฒนาระบบการเงินที่อิงกับทองคำหรือแม้แต่ใช้ทองคำเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน สร้างความน่าเชื่อถือทางการเงินให้ประเทศในเวทีโลกไปเลย ถ้าทำได้สำเร็จนะคะ ทองคำจะเป็นทั้งแหล่งรายได้มหาศาล แล้วก็เป็นสินทรัพย์สำรองที่สร้างความแข็งแกร่ง ความเชื่อมั่นได้แบบสุดๆ เลย แต่ก็น่าคิดนะครับ การบริหารจัดการทรัพย์สินมหาศาลขนาดนั้น โดยเฉพาะทองคำเนี่ยมันต้องใช้ธรรมาภิบาลที่เข้มแข็งมากๆเลยนะ ต้องโปร่งใสตรวจสอบได้จริง เพื่อป้องกันการรั่วไหลคอร์รัปชันและก็สร้างความมั่นใจให้นักลงทุนสถาบันการเงินระหว่างประเทศด้วย ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆ โดยเฉพาะกับสถานะปัจจุบัน
เป็นความท้าทายเชิงสถาบันจริง ๆ ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่ปัจจัยเร่งสมมุติตัวที่ 3 ที่อาจจะฟังดูแบบว่าหลุดโลกที่สุดแล้วก็ได้นะคะ คือการที่ลาวก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางเทคโนโลยีและการเงินระดับโลกไปเลย
โอ้โห
ลองนึกภาพเวียงจันทน์กลายเป็น Financial Hub แห่งใหม่ของโลก ทัดเทียมเลยอาจจะมาแทงนิวยอร์ก ลอนดอน ฮ่องกงไปเลย แล้วที่สำคัญคือมีสกุลเงินกีบดิจิทัล Digital Kip ที่ทั่วโลกยอมรับ แล้วก็ใช้กันแพร่หลาย
อันนี้ยอมรับเลยครับว่าต้องใช้จินตนาการสูงมากจริง ๆ เพราะถ้ามองภาพตลาดหลักทรัพย์ลาว LSX ปัจจุบันมีบริษัทจดทะเบียนอยู่แค่ 11 แห่งเอง การจะโดดไปเป็นศูนย์กลางการเงินโลกนี่ดูไกลมาก
ในโลกความเป็นจริงใช่ค่ะ แต่ในสถานการณ์สมมุติของเรามันอาจจะเป็นไปได้ ถ้าเราเชื่อมโยงกับปัจจัยอื่น ๆ ที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ เช่น การมีพลังงานสะอาดราคาถูกมั่นคง ที่เป็นแม่เหล็กดึงดูดอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงให้เข้ามาลงทุนใน SEZ แบบมหาศาลเลย จนเกิดการต่อยอด เกิดนวัตกรรมการเงินใหม่ ๆ แล้วก็นำไปสู่การสร้างสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางลาวหรือกีบดิจิทัลเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งอาจจะมีความพิเศษคือมันผูกค่ากับทรัพยากรอย่างทองคำหรือมีกลไกอื่นที่สร้างความน่าเชื่อถือมากๆ จนได้รับการยอมรับในระดับสากลไปเลย
การสร้างความน่าเชื่อถือให้สกุลเงินใหม่นี่น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ นอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยี ก็ต้องมีเรื่องกรอบกฎหมาย กฎระเบียบที่เป็นสากล โครงสร้างพื้นฐานทางการเงินที่ทันสมัย บุคลากรระดับโลกอีก ทั้งหมดนี้เหมือนต้องสร้างจากศูนย์เลย
ใช่ค่ะ เป็นภารกิจที่ใหญ่หลวง ซับซ้อนมาก แล้วก็ปัจจัยสมมุติตัวสุดท้ายที่จะมาเติมเต็มภาพนี้ให้สมบูรณ์นะคะ คือการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกเชื่อมโยงภูมิภาค Land Link Hub อย่างสมบูรณ์แบบ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูงสุด หมายถึงการพัฒนาท่าเรือบกหรือ dry port ที่ทันสมัยมาก ๆ เชื่อมต่อกับระบบราง ถนนอย่างครบวงจรเลย สามารถเชื่อมโยงการขนส่งจากจีนผ่านลาวลงมาอาเซียน หรืออาจจะไปไกลถึงยุโรปได้แบบรวดเร็วต้นทุนต่ำ
ถ้าทำได้จริง ลาวก็จะกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการขนส่งกระจายสินค้าในภูมิภาคเลย ช่วยลดต้นทุนโลจิสติกส์ได้มหาศาล ดึงดูดการค้าการลงทุนได้อีกเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ก็เหมือนเดิม ปัจจัยนี้ก็ต้องการการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานระดับอภิมหาโปรเจกต์เหมือนกัน สรุปแล้วปัจจัยเร่งทั้ง 4 ด้านนี้นะคะ ทั้งพลังงาน ทรัพยากรโดยเฉพาะทองคำเทคโนโลยีการเงิน แล้วก็โลจิสติกส์ มันต้องเกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน แล้วก็ส่งเสริมกันด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วปัจจัยขับเคลื่อนสมมุติแต่ละอย่างเนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็ท้าทายสุดๆ จริง ๆ นะครับ การจะให้ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างมาบรรจบกันพอดีเลย ทั้งเม็ดเงินลงทุนมหาศาลแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งในโลกสมมุติอาจจะมาจากการเจอทรัพยากรครั้งใหญ่จริง ๆ ก็ได้ หรืออาจจะมาจากการตัดสินใจลงทุนเชิงยุทธศาสตร์จากมหาอำนาจ อย่างที่เราก็เห็นว่าจีนก็ลงทุนในลาวเยอะอยู่แล้ว ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน ทั้ง SEZ
นอกจากเงินทุนมหาศาลนะคะ ยังต้องมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่ แบบชนิดที่ว่าพลิกฝ่ามือเลย แล้วที่อาจจะสำคัญแล้วท้าทายที่สุดนะคะ คือขีดความสามารถในการบริหารจัดการ หรือ execution capacity ที่ต้องมีประสิทธิภาพ โปร่งใส แล้วก็มีวิสัยทัศน์กว้างไกลมากๆ ซึ่งเป็นโจทย์ใหญ่จริง ๆสำหรับสถานะ LDC ปัจจุบัน แต่เอาล่ะ ในโลกสมมุติของเรา เราลองให้ปัจจัยทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจริงดูคำถามต่อมาคือ แล้วโลกจะเปลี่ยนไปอย่างไรล่ะคะ
นั่นสิครับ ถ้าเรากลายเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจอย่างที่เราจินตนาการไว้ ผลกระทบคงจะมหาศาลไม่แพ้ปัจจัยที่ทำให้เกิดเลย
กริบดิจิทัล ถ้าสกุลเงินนี้ได้รับการยอมรับอย่างสูง อาจจะเพราะค้ำด้วยทองคำหรือมีกลไกอื่นที่น่าเชื่อถือมาก ๆ จนกลายเป็นสกุลเงินหลักที่ใช้ในการค้าระหว่างประเทศ หรือเป็นสินทรัพย์สำรองที่ธนาคารกลางทั่วโลกถือครองแทนดอลลาร์หรือยูโรไปเลย
โอ้โห นั่นคือการปฏิวัติระบบการเงินโลกเลยนะครับ ประเทศที่คุมสกุลเงินหลักของโลกนี้จะมีอิทธิพลมหาศาลเลย ทางนโยบายการเงิน การค้า ภูมิรัฐศาสตร์โลก แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้น การสร้างเวียงจันทน์ให้เป็นศูนย์กลางการเงินที่โลกเชื่อมั่นได้จริง คงต้องใช้เวลาทรัพยากรอีกมหาศาลเลย ในการสร้างความน่าเชื่อถือ พัฒนากฎระเบียบโครงสร้างพื้นฐาน บุคลากร
ใช่ค่ะ เป็นเส้นทางที่ยาวไกลแล้วก็อุปสรรคเยอะมาก แต่ในโลกสมมุติของเราเราให้มันเกิดขึ้นได้ ประเด็นผลกระทบที่ 2 ที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ คือบททดสอบต่อโมเดลเศรษฐกิจและการเมืองของลาวเองคำถามสำคัญคือ ความร่ำรวยมหาศาลที่อาจจะเกิดขึ้นเร็วมากเนี่ย มันจะส่งผลต่อระบบเศรษฐกิจการตลาดตามแนวทางสังคมนิยม แล้วก็โครงสร้างอำนาจที่นำโดยพรรค LPRP ยังไงบ้าง
น่าคิดมากครับว่า ความมั่งคั่งจะเปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองภายในของเราไปอย่างไร
มันก็มีแนวโน้มที่เป็นไปได้หลายทางนะคะ ทางหนึ่งคือความมั่งคั่งอาจจะไปกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มชนชั้นนำทางการเมือง ธุรกิจที่ใกล้ชิดอำนาจรัฐ ซึ่งอาจจะทำให้ช่องว่างทางสังคมมันกว้างขึ้นกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นนกลไกที่ช่วยรักษาระบบอำนาจเดิมไว้ได้เหมือนกัน
อืม
อีกทางหนึ่งรัฐบาลอาจจะใช้ความมั่งคั่งมหาศาลนั้น กระจายสู่ประชาชนในรูปแบบรัฐสวัสดิการที่ดีขึ้น พัฒนาคุณภาพชีวิตทั่วถึง เพื่อสร้างความชอบธรรมทางการเมือง รักษาฐานสนับสนุนจากมวลชน หรืออาจจะเป็นรูปแบบผสมผสานที่ซับซ้อนกว่านั้นก็ได้ค่ะ
การบริหารจัดการความมั่งคั่งภายใต้โครงสร้างอำนาจแบบพรรคเดียวนี่แหละครับ คือตัวแปรสำคัญเลย ที่จะกำหนดทิศทางสังคมการเมืองของลาวในอนาคต ว่าจะนำไปสู่เสถียรภาพหรือความขัดแย้ง
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วนั่นก็นำมาสู่ประเด็นผลกระทบสุดท้ายที่สำคัญมาก โดยเฉพาะกับพวกเราในภูมิภาคนี้เลยนะคะ คือพลวัตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง ความสัมพันธ์ระหว่างลาวกับประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งไทย เวียดนาม จีน กัมพูชา เมียนมา หรือประเทศอื่น ๆ ในอาเซียน จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะ
จากเดิมที่เราอาจจะมองลาวในฐานะผู้รับการลงทุน ผู้ขายพลังงาน หรือประเทศที่ต้องการความช่วยเหลือ บทบาทอาจจะเปลี่ยนไปเลย กลายเป็นผู้เล่นหลัก หรือแม้แต่ผู้กำหนดเกมในบางด้าน
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ การผงาดขึ้นของลาวในสมมติฐานนี้นะคะ อาจไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคู่ค้าธรรมดา แต่มันเป็นการท้าทายโมเดลการพัฒนาของประเทศเพื่อนบ้านโดยตรงเลย โดยเฉพาะประเทศที่ยังพึ่งพิงทรัพยากรหรือแรงงานราคาถูก ซึ่งอาจจะบีบให้ประเทศอย่างไทยหรือเวียดนามต้องเร่งปรับตัวไปสู่เศรษฐกิจฐานนวัตกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงให้เร็วยิ่งขึ้น ลาวอาจกลายเป็นทั้งคู่แข่งทางเศรษฐกิจที่น่ากลัว หรือในทางกลับกันก็อาจกลายเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญยิ่งยวดที่ประเทศอื่นต้องพึ่งพิงมากขึ้น ทั้งด้านพลังงานโลจิสติก หรือแม้แต่เทคโนโลยีเงินทุน ไม่ว่าทางไหนนะคะ ดุลอำนาจการแข่งขันในภูมิภาคจะเปลี่ยนไปอย่างมีนัยสำคัญแน่นอนค่ะ
ครับ ทั้งหมดที่เราได้คุยกันมาในวันนี้ก็เป็นการสำรวจความเป็นไปได้ในสถานการณ์สมมุติ ที่ต้องยอมรับว่าดูสุดโต่ง แล้วก็ท้าทายความเป็นจริงอย่างมากนะครับ โดยมีจุดเริ่มต้นจากศักยภาพบางอย่างที่สปป.ลาวมีอยู่จริง แต่เราลองขยายจินตนาการออกไปเพื่อมองให้เห็นถึงความเป็นไปได้ และก็ผลกระทบในมุมที่แตกต่างออกไป
ใช่ค่ะ ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่านี่เป็นเพียงการทดลองทางความคิด เพื่อกระตุ้นให้เรามองเห็นภาพที่กว้างขึ้น การที่ภาพสมมุตินี้จะเกิดขึ้นได้จริงนั้น มันต้องอาศัยเงื่อนไขที่ซับซ้อนแล้วก็ท้าทายอย่างมหาศาลเลย ทั้งการลงทุนที่ไม่เคยมีมาก่อน การเปลี่ยนแปลงนโยบายครั้งใหญ่ ระบบธรรมาภิบาลที่เข้มแข็งโปร่งใสอย่างแท้จริง ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแบบก้าวกระโดด แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการปลดล็อก และใช้ประโยชน์จากจุดแข็งที่มีอยู่ ทั้งพลังงาน ทรัพยากร ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์อย่างเต็มศักยภาพและมีประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากมากจริง ๆ ค่ะในโลกแห่งความเป็นจริง
และก่อนจะจากกันไปในวันนี้ มีประเด็นอะไรที่อยากจะฝากทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดต่อไหมครับ
ก็อยากจะชวนคิดในมุมที่กว้างขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นกรณีของลาวเท่านั้น แต่เป็นกรณีของประเทศใดก็ได้ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่ประเทศหนึ่งเนี่ยสามารถกลุ่มความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ ทั้งในด้านพลังงานแห่งอนาคตอย่างพลังงานสะอาด แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญมากๆ อย่างทองคำควบคู่ไปกับการมีระบบการเมืองที่ค่อนข้างรวมศูนย์อำนาจ ซึ่งอาจจะเอื้อให้ผลักดันนโยบายหรือโครงการใหญ่ ๆ ได้อย่างรวดเร็วเบ็ดเสร็จคำถามคือ การกระจุกตัวของอำนาจทางเศรษฐกิจและทรัพยากรในลักษณะนี้ มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพและดุลอำนาจของโลกในระยะยาวยังไงบ้าง มันมีความเสี่ยงหรือมีโอกาสอะไรที่เราอาจจะยังมองไม่เห็น หรือประเมินต่ำเกินไปในปัจจุบันหรือเปล่า นี่คือคำถามใหญ่ที่น่าจะชวนให้เราได้คิดต่อกันค่ะ